สวัสดีค่ะ พบกับเราในรายการสายตรวจภาษา ซึ่งรับหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล และให้คำแนะนำการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ วันนี้เราส่งทีมสายตรวจภาษาลงพื้นที่ไปทำงานกันถึงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนจะมีข้อมูลอะไรมาฝากบ้าง ตามสายตรวจภาษาของเราไปได้เลยค่ะ
ก่อนอื่น ทีมสายตรวจภาษาขอแวะสักการะบูชาช้างเอราวัณก่อนนะครับ ถึงแล้วครับ ฟาร์มจระเข้โอ้โห จระเข้เยอะจริงๆ อุ๊ย มีการแสดงโชว์จับจระเข้มือเปล่าด้วย ขอแวะไปชมก่อนนะครับ
สู่เออเธอว่าไหมอะคำว่าจระเข้ที่เนี่ยนะมันมีสระอาแต่ที่เราเห็นที่อื่นไม่เห็นมีสระอาเลยนะ
เออนั่นน่ะสิตกลงที่มีสระอากับไม่มีสระอาอันไหนถูก
เฮ้ยนั่นไงพี่สายตรวจไปถามกันไหม
เออหนูสงสัยอะค่ะพี่คำว่าจระเข้ค่ะแบบมีสระอากับไม่มีสระอาแบบไหนเขียนถูกคะ
มีข้อสงสัยอย่างนี้ เราลองถามความเข้าใจของคนแถวนั้นดูไหมคะ ว่าเขาจะเขียนคำนี้ว่าอย่างไร
นี่ค่ะจระเข้เขียนแบบนี้
นี่แหละครับจระเข้
จระเข้ครับ
จระเข้
แต่ก่อนเรียกไอ้เข้ไอ้โขงเดี๋ยวนี้เรียกจระเข้จ้ะตามเขาค่ะ
คนแก่แถวบ้านเรียกตาเข้แต่ตัวพี่อะเรียกจระเข้
ดูดีๆนะคะคำว่าจระเข้ที่ถูกต้องจะต้องเขียนสระอะไว้ที่หลังรอเรือด้วยค่ะ และการออกเสียงจะต้องออกเสียงว่าจระเข้ไม่ใช่จระเข้นะคะ ขอย้ำอีกทีจระเข้จึงจะถูกต้องตามหลักการออกเสียงในภาษาไทยค่ะ
ทีมสายตรวจภาษาทำหน้าที่ให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ลองเขียนคำที่ถูกต้องดูจะได้หายสงสัยยังไงล่ะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สงสัยหรือว่าสับสนการใช้คำในภาษาไทย ขอให้แจ้งเข้ามาที่แฟนเพจของสถาบันเราสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ